มาจ้ะคุยกันคำนี้นะ พริกหวานค่ะ สวัสดีค่ะมาพอกันอีกแล้วมาพอกันคือเก่ามากค่ะพี่น้องมื้อนี้ได้อาหารอีสานบ้านเฮาเนาะค่ะอันนี้เป็น ส้มปลาน้อยค่ะพี่น้องค่ะส้มปลาน้อยปลาจ่อมเนาะค่ะพี่น้องได้ใส่กุ้งมานำเด้อค่ะกุ้งฝอยตัวน้อยๆเป็นกุ้งจ่อมนะคะพี่น้องค่ะเอาเห็ดใส่กันเลยเนาะค่ะเฮ็ดเองค่ะพี่น้องอันนี้เป็นหมก หมกโครงไก่ใส่หัวปีเนาะค่ะพี่น้องค่ะบ่ทันได้แกะมา มาแกะพร้อมกันเลยค่ะ หมกโครงไก่ใส่หัวปีจ้ะพี่น้อง เป็นเมนูคิดอยากเนาะค่ะแซ่บเด้อค่ะพี่น้องค่ะผู้ใดมากินคือกันโครงไก่ ฝักมุนๆแล้วก็เอามาหมกใส่ปีกล้วยค่ะพี่น้องค่ะก็จะออกมันๆเนาะค่ะพี่น้องใส่อ่า ใบแมงลักผักอีตูบ้านเฮานั่นล่ะเนาะ มาค่ะแซ่บๆน้ำกันบาดนี้ ใส่ใบบักหมดพร้อมหอมหอมค่ะพี่น้องค่ะลงมือเลยค่ะหิวข้าวแล้ว ข้าว หนึ่งมาหอนๆค่ะเป็นข้าวเย็นค่ะพี่น้องค่ะ ข้าวเย็นอาจจะติดมือแน่เนาะค่ะมาลุยเลยคุยอันนี้ละค่ำแหละ คุยส้มปลาน้อยนี่ละเนาะปลาจ่อมเนาะค่ะ กับอันพริกขี้หนูค่ะพี่น้อง คุยคำใหญ่ๆเบิ่งก็นะคำแรก มาจะแซ่บๆน้ำกันเด้อบัดนี้ แซ่บเข้ากันคัก ใส่ตะไคร้ มะเขือคืนเขือเหลือง กระเทียมแล้วก็หอมแดงค่ะพี่น้องเครื่องเพิ่นเนาะค่ะ ซอยลงไปเลย แซ่บ ออกเปรี้ยวๆเนาะค่ะ แล้วก็หอมเครื่องเฮาเนาะหอมเครื่องที่เฮาใส่ลงไป นี่หมกโครงไก่ มันๆแซ่บๆค่ะพี่น้องมันๆนัวๆเนาะค่ะ คุยใส่คำใหญ่ๆได้ใส่ลูกโดดลงไปนำ อืม อืม สีสันอาจจะบ่สวยงามแต่ว่ารสชาตินี่บอกเลยว่าระดับภัตตาคารพุ่นเด้อพี่น้อง มันก็แล้วแต่ผู้มักเนาะค่ะเนาะ มาจ้ะคุยกันคำนี้นะ แซ่บ พริกหวานค่ะ อาหารบ้านๆเนาะค่ะ เป็นปลาซิวธรรมชาติเด้อค่ะพี่น้องปลาซิวหน้าบ้านเฮาเนี่ย ปลาซิวอันถึงอีหลงค่ะพี่น้อง ตัวปลาซิว สีก็จะบ่งามคือปลาซิวแก้วเนาะค่ะ แบบนี้แหละค่ะพี่น้องแซ่บ แซ่บกว่าปลาซิวแก้ว ปลาซิวน้ำทุ่งนาบ้านเฮา ผักพายอ่อนๆ นมใส่คำยังไงหรอพี่น้อง หมกโครงไก่ เห็ดบักหลาย แปดมกค่ะพี่น้อง กินบ่หมดก็เอา ใส่สองฟีดไปกิน บัดย่ามอยากเนาะค่ะแซ่บคือเก่า บ่ได้ทิ่มค่ะพี่น้อง หอมแดงกับกระเทียม แซ่บแฮง มันตนกินเทื่อ ตัวนี้ตัวใหญ่แฮง กินต้นหอมออกดังห้วยห้วย พริกขี้หนู อืม เผ็ดดีค่ะพี่น้อง อืม เกือบแก่ มาจากคำสุดท้ายแบบอิ่มแล้ว อืม อืม เอาละค่ะพี่น้องค่ะ ส้มปลาน้อยก็หมกโครงไก่เนาะค่ะแซ่บเข้ากันคักค่ะพี่น้องเป็นอาหารบ้านๆเนาะค่ะเป็นอาหารอีสานบ้านเฮาเนาะค่ะพี่น้องค่ะนั่นแหละค่ะถ้ากินบ่มั่มก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาละค่ะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เที่เข้ามาติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจกับช่องน้อยๆในคลิปต่อไปเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามเด้อค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบพระคุณมากค่ะ